สวัสดีครับ ผมอาแฟนพันธุ์แท้ 2018 ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญพระรัตนรังสี ในตอนนี้จะเป็นตอนที่ 4 ครับ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับพระที่เกี่ยวเนื่องกับพระรัตนรังสี มีทั้งที่ได้เข้าร่วมพิธีเดียวกัน แล้วก็เป็นพระที่สร้างแรงบันดาลใจ ในการ อธิษฐานจิตนะครับ เหมือนกันครับ จากแหล่งเดียวกันครับ จะเริ่มจากนะครับ พระที่ได้เข้าร่วมพิธีเดียวกับเหรียญพระรัตนรังสีครับผม นั่นก็คือ ที่ผมกำลัง นำถืออยู่นี้นะครับ เรียกว่า พระผงธรรมจักรครับผม มาชมใกล้ๆนะครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็น พระผงนะครับ เป็นพระปางปฐมเทศนาศิลปะแบบสารนาถครับ ด้านหลังนะครับเป็นสังเวชนียสถาน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วก็เขียนว่าวัดเจติยาคีรีวิหารนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของวัดภูทอกนะครับ เป็น หนึ่งใน Amazing Thailand ของประเทศไทย พระผงนี้สร้างโดยคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ สร้างน้อมถวาย นะครับ ตามดำริของพระเดชพระคุณหลวงปู่จวนกุลเชษโถ ท่านเป็นหนึ่งในศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระผงนี้สร้างในปี 2520 เป็นที่ระลึกนะครับในการ ทอดพระป่าถวายวัดกรรมฐาน แล้วก็ทอดกฐิน ให้กับวัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกครับ สร้างในปี 2520 ครับผม ที่สำคัญนะครับ พระผงนี้ปั๊มโดยกองกษาปณ์ คือคุณหญิงสุรีพันธ์ได้ไปว่าจ้างกองกษาปณ์ในการปั๊มพระผงรุ่นนี้ครับ เมื่อคุณหญิงสุรีพันธ์นะครับได้ไปจ้างกองกษาปณ์ ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับ ท่านผู้สร้างเหรียญพระรัตนรังสี นะครับ ซึ่งตอนนั้นท่านก็เป็นผู้บริหารกองกษาปณ์อยู่ นะฮะ พอได้คุยกันก็ได้ทราบว่าคุณหญิงสุรีพันธ์ก็จะมี การถ้าสร้างพระผงนี้เสร็จก็จะนำพระผงนี้ไปขอความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นทางภาคอีสาน ได้อธิษฐานจิต คุณท่านผู้สร้างเหรียญรัตนรังสีก็เลยขอฝากเหรียญ พระรัตนรังสีทั้งหมดไปเข้าร่วมพิธีอธิษฐานจิตกับพระผงธรรมจักรนี้นะครับก็คือฝากคุณหญิงสุรีพันธ์ ไปอธิษฐานจิตด้วย ซึ่งคุณหญิงสุรีพันธ์ก็ได้จารึกไว้นะครับว่าได้รับความเมตตาจากหลวงปู่จวน หลวงปู่ขาวหลวงปู่อ่อนหลวงปู่วันท่านอาจารย์สิงห์ทองนะครับ ในการเมตตาอธิษฐานจิตพระผงธรรมจักรพร้อมกับพระรัตนรังสีนี้ด้วย และที่สำคัญพระผงธรรมจักรได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เทศเทศรังสีวัดถิ่นหมากเป้งจังหวัดหนองคาย ซึ่งในฝ่ายกรรมฐานจะทราบกันว่าหลวงปู่เทศท่านไม่นิยมการ ปลุกเสก พระเครื่องนะครับ ท่านจะเมตตาธรรมเมื่อในโอกาสพิเศษจริงๆ ซึ่งเช่นเดียวกัน ทีมงานผู้สร้างพระผงธรรมจักร ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เทศ อธิษฐานจิตพระผงธรรมจักรนี้ด้วย ซึ่งทีมงานก็ดีใจมากเหนือความคาดหมายนะครับ พ่อ หลวงปู่เทศอธิษฐานจิตเสร็จ ปรากฏว่า ก็ยกพระผงไปที่รถ ปรากฏว่าลืมเหรียญรัตนรังสีลงไปที่รถด้วยนะครับไปเห็นอ้าวเหรียญรัตนรังสียังอยู่บนรถอยู่เลยนึกว่าเข้าร่วมพิธีเดียวกัน ทำให้เหรียญรัตนรังสีไม่ได้จารึกว่าหลวงปู่เทศเป็นผู้อธิษฐานจิตด้วยนะครับ นี่เป็นเกร็ดประวัติที่ผม ฟังมาจากท่านผู้สร้างเหรียญรัตนรังสีโดยตรงนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเล่าเรื่องพระผง เป็นเหรียญนะครับ ที่สร้างแรงบันดาลใจ จากการอธิษฐานจิตของพระรัตนรังสีนะครับ นั่นคือ เหรียญที่เราเรียกกันว่าพระแก้วหมดห่วงนะครับสร้างโดยท่านอาจารย์สุทันนะครับ ซึ่งพระแก้วหมดห่วงนี้นะครับก็ขึ้นชื่อเรื่อง การอธิษฐานจิตปลุกเสก และชนวนมวลสารมากมายนะครับ สำหรับพระแก้วหมดห่วงของอาจารย์สุทันนะครับสร้างออกมา2รุ่นด้วยกัน นะครับรุ่นแรกนะครับคือเหรียญนี้นะครับ สร้างขึ้นในปี 2523 ด้วยชนวนมวลสารมากมายนะครับ ใช้เวลาอธิษฐานจิต 9 เดือนนะครับ ในปี 2523 ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษก 2 พิธี ได้ครูบาอาจารย์เมตตาอธิษฐานจิต 30 รูปนะครับ นี่ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ มาชมด้านหน้าและด้านหลังชัดๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อนวโลหะครับ ชมกันชัดๆนะครับ และนี่เป็นเหรียญพระแก้วหมดห่วงรุ่นที่2นะครับ จะเห็นว่าสร้างคล้ายๆกับเหรียญพระแก้วที่ระลึกปี 2475 นะครับ เหรียญนี้นะครับสร้างในปี 2540 ใช้เวลาอธิษฐานจิต 7 ปีนะครับ ก็คือตั้งแต่ปี 40 จนถึงปี 47 ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษก 27 ครั้ง ขอโทษนะครับ 26 พิธีครับ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเกจิอธิษฐานจิต 32 รูปนะครับ อีกทั้งชนวนมวลสารก็มากมาย เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวโลหะครับผม ถือว่าเป็นอีกเหรียญดีเหรียญหนึ่งนะครับ บางท่านก็จะเรียกว่าเหรียญจักรแก้วพระพุทธเจ้าครับ สำหรับเหรียญรุ่น2ครับ ก็ขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระที่เกี่ยวเนื่องกับเหรียญรัตนรังสี ทั้ง 4 องค์นะครับ ขอเสริมอีกนิดนะครับ ก็คือพระแก้วหมดห่วงเนี่ย มีผู้เคยไปถามท่านอาจารย์สุทันนะครับ ว่าลักษณะของเหรียญรัตนของพระแก้วหมดห่วงเนี่ยมีการอธิษฐานจิตมากมายเช่นเดียวกับเหรียญรัตนรังสีนะครับ มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันหรือเปล่านะฮะ ท่านอาจารย์สุทันนะครับได้ยอมรับมาเลยนะครับว่าเหรียญรัตนรังสีนะครับเป็นต้นแบบเป็นแนวคิดที่ถ่ายทอดมาสู่เหรียญพระแก้วหมดห่วงนะครับ ในการทั้งรวบรวมชนวนมวลสารและการอธิษฐานจิตมากมายทั่วประเทศครับผม ครับในตอนต่อไปก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ โลหะ ชนวนที่เหลือจากการสร้างเหรียญรัตนรังสีนะครับยังได้ไปใช้ในการสร้างพระเหรียญรุ่นอื่นๆอีกก็จะมาเล่าสู่กันฟังต่อไปครับ สวัสดีครับ